สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
พากันลงมาเถียง
ปลาเข็งพี่น้องจ๋า
ในทุ่งนาได้นี่
ปลาเข็งหรือปลาหมอ นี่
ให้อาหารเพิ่นไว้นิดหน่อย เพิ่นมาตลอดเลย ได้ยินเสียงเขาก็แล่นมาหาเลย
แม่น แค่ได้ยินเสียงเขาย่างมานี่ โอ้ย มาลอย มาโลเลย เคยกินเนาะ
คิดว่าบ่ตื่น ปลาหมอ ปลาเข็ง
เอากินใหญ่ไวๆ เสียไว้ไปปิ้ง บรรยากาศยามเช้า เมื่อคืนนี้ฝนตกน้อยหนึ่ง ส่ำน้ำค้างจ้ะเฮ้ บรรยากาศ
ชุ่มอยู่ ชุ่มชื้น
มันจะเป็นเหมือนจะแดด เหมือนพระอาทิตย์สิโผล่ๆ แล้วก็มิดเข้าไปละ แล้วก็เหมือนสิจั่งฝนสิตก ต้องมาลุ้นกันมื้อนี้ว่ามันสิตกหรือมันสิแดด แต่ว่าที่แน่ๆ ค่ะ ไป บ่าวเคน
ไปเบิ่งดีเบิ่งโต่ง
หน่อไม้กะใหญ่สมคืนนึงจ้ะผู้ บักสูงแล้วมื้ออื่นมาเอาได้เลยนี่ มีอะไรบ้างบ่าวเคน
หอยเชอรี่
นั่นแหละที่อยากได้ค่ะ
ปลาลดตัวบักใหญ่
โอ้ย เอาเปล่า เอา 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 ที่ไหน โอ้โห สองตัวบ่าวเคน ตักเอาเลย เอาหน่าใด ไล่มา มันสิมุดได้ปลาลดค่ะ ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ปลาลดเด้อ นี่สองตัวพุ้นน่ะ เห็นหางตัวหนึ่งค่ะ ตักเอาหอยเชอรี่นี่แหละ ไปก้อย เห็นแต่เมื่อวานแล้วหอยเชอรี่ค่ะ รถใหญ่ สองตัว จึ๊บ เออ เห็นดิ
อ๋อ ตัวใหญ่ดิ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มุดเด้ มุดเด้ เดี๋ยวมีหม่องขาด นี่เด้ นี่เด้ มันมีรู เอาเลย เอาทั้งหอยทั้งปลาเลย นั่นแหละ โอ้ย โดดออก บ่าวเคน ตัวใหญ่โดดออก โอ้ บ่คิดว่าสิมีปลาลดเนาะ เอาคุน้อยมา มุดออก
ตัวนึงเด้
นั่นเด้ นั่นเด้
จับยาก
จับยากแล้วปลาลดค่ะ ระวังคุความ ระวังใกล้ๆ เอาหอยก่อน โอ้ สาวติ๊กต้องมาเย็บมุมนี่แหละบ่าวเคนเอ้ย นาสาวติ๊กนี่ปลาลดหลาย เออ เป็นหยังมันไปท้ายแล้ว อ่ะ ไล่หอยไปท้ายเลย ดูนะ เบิ่งหอยเชอรี่พี่น้องจ๋า พอก้อย มันลงคู่มื้อแหม สาวติ๊กเมื่อยตักออกเลย มื้อนี้ก็เลยว่า เออ บ่ตักออกดอก ได้เลยสิเอา บ่าวเคนเอานี่บ่ เอาถังบ่ โอ้ เอากะมังบ่ อ่ะ เอากะมังนี่ใส่ จะได้เอาคุตักใหม่หั้นนะ อ่ะ
ปลาลดจะไปอย่างดินแป๊บแป๊บ
จักแล้ว ปลาอย่างเบิ่งดีๆ งออูงูไหม ขนาดเทใส่ถังก่อนหั่นนะ ปลาลดหั่นนะ เออ เออกะมังว่าผิด เออ ใส่ผิดก็ได้ ลักลอยออก
ออกบ่ ออกได้
ลักลอย
ลงน้ำมาได้แบบนี้
เอามาพี่ เอากะมังมาพี่ เอาไว้หมด โอ้ย ใหญ่อีหลี ตัวเฮา 2 นิ้วพู้น ไว้ก่อน ชึบ มา เอามาเทก่อน
ไอช่อน
อ๋อ ไอช่อน ไอช่อนหรือไอข้อ โอเคนะ ตักออก ตักออกหมดเลย แล้วก็เอาไปเทใส่บ่อก็ได้ กุ้ง เฮาก็เลือกเอาแต่หอย หอยจูบเฮากะ หรือหอยขมเฮากะเอาไปลง สาวติ๊กเอาไปเทลงบักหลายเลยจ้ะมื้อนะ เอาไว้ให้มันอยู่ในบ่อเฮา นี่ เอาขี้ออกเลย หน้าโคกก็บ่ได้ไปเบิ่งเลย มันบ่มีน้ำนี่แหละ มันตกอยู่ มันหักตกพอแต่อันนี้นะ ไป เอามาพี่บัดนี้ มาลองเบิ่ง มันได้หยัง
สองตัวพักแล้ว
ปิ้ง ดังไฟปิ้งเลยบ่าวเคน
ตัวใหญ่ดี
หอยเชอรี่กับพอก้อยเลยจ้ะ หนึ่งคาบหรือหนึ่งมื้อ เชอรี่สีทองพร้อมเด้อ สีทองเบิ่งยังไง เบิ่งหัวมันจะนี่ดิ หัวมันสีเป็นสีเหลืองๆ ก็บ่ใหญ่เนาะ ปลาลดเนาะ มันได้มีหยังเนี่ย
เออ มีหยัง มีแต่กุ้งกับปลาน้อย
เอาไว้ไปเทลงบ่อ อ่ะ มาเลือกเอาแบบนี้ เลือกเอาหอย เอาปลาขึ้นไปปิ้ง ปูก็ปล่อย โอ้ ตัวนี้ ตายเลย มันเป็นปูนิ่มแม่แน่
ตายเลย
ปูนิ่มเลย อาจจะถึงหอย
ถึงน้ำ
ทับเพิ่น จะเอาปลาลดขึ้นมาเบิ่งอีกด้วยค่ะ พุ่นพุ่นพุ่น หอยทับอยู่ นี่แหมหอยทับอยู่นี่แหม
มันคือสิได้ อันนี้มันขึ้นมาแบบนี้
อ๋อ นะ นี่แม่ปลาลดพี่น้องเอ้ย สมพอเลยลูกมันจึงเต็มนาเฮาพุ้น
มันหลายดีเด้
บ่ได้เอาออกมาตากแดดอยู่ค่ะ แช่ฟรีซแข็งโป๊กอยู่ค่ะ ตั้งแต่พู้น เพราะว่ามันบ่มีแดดเนาะ มีแดดแล้ว เออ แม่นสาวติ๊กสิไปมักตากแดดก่อน ลูกเพิ่นค่ะ ไป บัดนี้เดี๋ยวเฮาเอาปลาขึ้นไปปิ้ง เอาหอยขึ้นไปต้ม พาพี่น้องก้อยแซ่บๆ ยามเช้าจ้า เมนูจากนาเฮาคือเก่า บ่ต้องไปหาอยู่หากินไกลพี่น้อง เบิ่งนี่นี่ สีทองนี่เนาะ บ่เห็นเนาะ หัวเหลืองๆ แบบนี้ มาจ้ะพี่น้องจ้า สาวติ๊กต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ บัดนี้สิพาพี่น้องมาแกะเอาตาออกเด้อจ้ะ เพราะว่าเป็นหอยเชอรี่เนาะ ได้หอยนาสองหน่วยบ่าวเคน ใส่เลย อันนี้บ่ต้องแกะตาจ้ะ หอยนา หัวน้อยๆ ดอก ไปใส่ได้ เออ นี่ นี่ อันนี้หอยนา อันนี้บ่ต้องแกะตาเอาเลย แต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่เพิ่นสิมีตา <coughs> ขออภัยพี่น้อง เพิ่นสิมีตาอยู่นี่ นี่ เส้นเมาเพิ่นจะนี่ กินแล้วมันสิปวดหัวเนาะ นี่ เอาต้องดึงออกนี่ดิ นี่ มันสิอยู่ข้างหลังเด้อจ้ะนี่ อันนี้ข้างหน้าเพิ่นนี่ หัวหอยนี่ มันจะอยู่ตรงหัวข้างหลังเพิ่นนี่
คลำๆ เบิ่งมันจะเป็นตุ่มอยู่ดอก
นี่ เอาดึงนี้ออกแม่นจ้ะ นี่ เอาเฉพาะนี้
มันจะเป็นตุ่ม เราก็บีบออกเลย
นี่จ้ะ นี่ดิ นี่ดิ เป็นเส้นเหลืองๆ เป็นหน่วยๆ อยู่นี่ เพิ่นเอิ้นว่าตาหอยหรือเส้นเมา ได้ก้อยนึงอยู่เด้อ ลงไปแป๊บเดียวก็ได้ นี่จ้ะ พอเฮาเอาตาออกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาไปล้างเกลือเด้อจ้ะ เกลือ ก็เอาจากปริมาณหอยเฮานี่ สาวติ๊กว่ามันหลายแล้ว มาคั่นจ้ะ บ่ต้องย้านเค็มเด้อพี่น้อง เฮายังสิล้างออกเด้อจ้ะ คั่นออก นี่ เห็นบ่จ้ะ เกลือขาวๆ แหล่ปี้ๆ แบบนี้ เพราะว่าหัวหอยเฮานี่ มีขี้ดินขี้ตม เอาเมือกเอาหยังมันออกเนาะ บัดหั่นเนี่ยได้หลายขนาดนี้นี่ คือเครื่องอีก อ่ะ สาวติ๊กล้างเกลือก่อนจ้าเลย สาวติ๊กสิบ่ได้ล้างน้ำบักนาวให้เบิ่งเด้อจ้ะ ล้างนี่ ล้างจักสองสามน้ำ แล้วก็บีบบักนาวใส่ แล้วก็ล้างน้ำบักนาวจักสองสามน้ำนะจ้ะ แล้วค่อยเอาไปหั่น แล้วค่อยพาพี่น้องก้อยเนาะ หั่นหัวหอยเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาบัดนี้ขั้นตอนการปรุงก้อย ก้อยหอยเชอรี่ ข้าวคั่ว พริกคั่ว อย่าใส่หลายเนาะ มันเผ็ดเนาะ เช้าๆ น้ำปลา น้ำปลาร้านิดนึง ขาดบ่ได้ ผงวิเศษหรือผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายๆ โลด น้ำมะนาว มันสิเปรี้ยวโพด ต้นหอมผักชี หอมแดง สะระแหน่ หั่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบ มักเค็ม มักเผ็ด มักเปรี้ยว มักบ่เปรี้ยว แล้วแต่เลยแบบนี้จ้ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟแซ่บๆ ยามเช้านำกันจ้า
นี่ปิ้งปลาของเราก็สุกพอดีนี่ ปลาลดสองตัว ไม้ละ 10 บาท เอาบะ <laughs> ปลาดุก ปลาดุกสติ๊กเหลือไว้ มากินข้าวนำกันครับ
เมนูเช้าพี่น้องจ้ะ ก้อยหอยลงโต่ง แล้วก็ย่างปลาลงโต่ง อู้ ปลาลดเกือบส่ำปลาดุกพี่น้องเอ้ย จักใหญ่บ่ใหญ่ ปลาดุกนี่ ปลาดุกของเฮานะจ๊ะ สติ๊กคั่วไว้แช่ฟรีซไว้ เอามาทำกิน แล้วก็นี่ ผักหน่อไม้สังไพรที่นึ่งไว้อะจ้ะ นี่สติ๊กเอามาต้มกินกับแจ่ว มาพี่น้องมาแซ่บๆ ยามเช้านำกันจ้า
สวัสดีจ้า
วันเสาร์เนาะ
เสาร์ วันเสาร์ ปิ้งปลา
เลือกกินเลย สติ๊กล้างหน้าแปรงฟันเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่ายังไม่ได้ทาครีมทาแป้ง เดี๋ยวไปอาบน้ำใหม่ พอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แต่ถูบ้านจะระหว่างที่ทำเมนูรอนี่กะแวบแล่นไปกวาดบ้านถูบ้าน
ชิมเด้อ เป็นยังไง
น้องอิ๋วจังฮอดใส่แล้วเนาะ เด้อ กินข้าวน้องอิ๋วเด้อ ปิ้งปลาลดกับน้องอันดาเด้อ ชิมดู
ชิมดู เนี่ยมันแน่ขนาดนั้น เนื้อมันบ่เหมือนปลาดุกเนาะ
ไม่
อ่ะ ไม่ใช่ สบาย มีทุ่งนา แล่นลงไปหาแนวกินแป๊บเดียว
เคี้ยวถืกซะแล้วแม่ โอ้ย แซ่บ คิดฮอดแป้งร้อยดิ
กินปลาลด
กินปลาลด
เฮ้ย มีปลาลดใหญ่ ปีที่แล้วผมเห็นเลย
ปีที่แล้วผมก็เห็น มี ไม่เหลือเท่าไหร่
ตัวน้อยเหรอ
นึ่งมันติดลงตัวละ 10 กับ 20
แบบ นี่แหละ ลืมมา
อร่อยนะ หวานหวาน ปลาก็เอ็ดฮ้อน
ฮ้อนเหรอ หาเข้ามากับเตา
โอ้ย ฮ้อน
เด้อ ปลาเด้อ มาเยอะ
หอยกรอบๆ อะ หวาน
แล้วตัวนี้ใหญ่ตัวเนี้ย
หวานหอมไหม หวานหอมนุ่ม
มันทำไทยเนอะ
ไม่ทำไทย
รอชุดหน้า เอฟดี
มันยาวไปเลย กินได้ทั้งอันเลย อ่อน ทำไมในเนื้อมันหลาย โอ้ ของเจ้าของอยู่พี่ นี่แหละกับข้าวเฮาค่ะ หาอยู่นาเฮานี่แหละ บ่ต้องไปหาไกล ยกเว้นเห็ด
ออกที่ก็พุ้นแหละ ข้าวดอเริ่มสุกพุ้นแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปซะแล้ว ว่าหาของมาจากเตาหรือจังไง
ตัวนี้
ตัวใหญ่
สงสัยมาย่างขายตัวละ 10 บาท คนสิซื้อบ่ โอ้ย ซื้อเลยเนาะ
มันลดเนาะ ตัวใหญ่ ใหญ่เลย
บักใหญ่ เนื้อมันแซ่บๆ ปลาลด ตากแดดแล้วทอดแห้งจะแซ่บ
ต้องรุ่นน้อยกว่านี้จังหน่อยตากแดด เป็นตากแดดนะ ตัวนี้ปิ้ง
แซ่บ จะนอนแซ่บๆ มันเลยปิ้งปลาลด ก้อยหอย
อ้าวเลยอ่ะ
นี่ไงครับ
มาพี่น้องเลย พาไปยามโต่งมาหาเมนูมาเฮ็ดกินยามเช้าเนาะจ้ะ ง่ายๆ เมนูบ้านๆ เฮานี่แหละ แซ่บๆ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่า
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กิน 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 แซ่บ
แซ่บต่อ